รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 LINE ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับ ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่7กันยายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่13กันยายน นะครับชาวตุลทุกท่านให้คุณได้รู้ไว้เลยนะครับว่า ชะตาของคุณในสัปดาห์หน้านี้นั้นดาวศุกร์นะครับหรือวีนัส ดาวประจำตัวของคุณยังคงลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้าแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นั่นก็เท่ากับว่าเป็นอะไรที่เป็นคำนิยามที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศี ตุลนะครับว่าคุณยังเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่ จะหยิบจับอะไรก็จะสำฤทธิ์ผลหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะในสัปดาห์หน้านี้ อิทธิพลของดาวศุกร์นะครับที่เป็นราชาโชคดาวพฤหัสที่ไปโยกหน้าดาวอาทิตย์ที่ไปโยกหลัง ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบนะครับตามรอบวงโคจรของดวงดาวที่จะมีอิทธิพลผลักดันให้ชาวลัคนาราศีตุลติดต่ออะไรในสัปดาห์หน้านี้ยังคงได้รับความสำเร็จดีอยู่ แต่ความสำเร็จที่ว่าดีตรงนี้นั้นเป็นความสำเร็จที่จะไม่ได้มาจากคุณเพียวๆนะครับเป็นไปได้ว่าน่าจะมีนะครับ คนอีกคนสองคนช่วยเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเข้ามาให้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันมีความก้าวหน้าดียิ่งขึ้น ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนั้นดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลก็ล้วนแล้วแต่เดินอยู่ในตำแหน่งที่ให้ผลดีกับชะตา จึงไม่น่าแปลกใจครับที่ชาวลัคนาราศีตุลน่าจะมีอินคัมเข้ามาตลอดรายได้น่าจะมาจากตรงนู้นตรงนี้ทำให้เกิดความรู้สึกแฮปปี้กับการเงินของตัวเองมากยิ่งขึ้น อย่างนั้นเลยนะครับถึงแม้ว่าการเงินจะดีแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่จะต้องมีรายจ่ายพอสมควรทีเดียวเป็นรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางที่จะมีเข้ามาตลอดสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับวันที่7นะครับวันจันทร์ที่7กันยานะครับเป็นวันที่จะมีรายจ่ายตั้งแต่ต้นสัปดาห์คุณมีโอกาสที่จะมาได้เงินก็ประมาณวันที่10กันยาวันที่ราหูย้ายพอดีนั่นแหละตรงกับวันพฤหัสนะครับวันนั้นอาจจะมีลาภผลหรือมีโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงินเข้ามาก็เป็นไปได้ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นจะต้องบอกกันแบบนี้ว่าดาวอังคารนะครับดาวเจ้าเรือนความรักก็ยังโคจรคงอยู่กับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนความรักนะครับแล้วก็ดาวอังคารตรงนี้อยู่ในเรือนของมันเองก็ให้ผลในแง่ของความมั่นคงดีแต่บังเอิญมันเดินไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูอยู่ด้วย นะครับก็อย่าทำอะไรที่มันเป็นเรื่องหุนหันพลันแล่นก็แล้วกันใครที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วหนักนิดเบาหน่อยก็คงจะต้องอภัยให้กันนะครับอย่าไปถือเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสาระสำคัญเดี๋ยวมันจะจุกจิกกันไปใหญ่ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ดาวที่เดินแบบนี้ชาวตุลมีโอกาสจะเจอความรักจากโซเชียลมีเดียครับอาจจะมีคนอยากที่จะมาทักคุณหรือจู่ๆเขาทักคุณมาก็ได้หรือคุณไปทักเขาอะไรก็แล้วแต่นะครับทักเขาทักเขาทักครับทักครับเตี่ยมึงอ่ะ <laughs> นะครับนั่นแหละมีโอกาสเจอความรักจากโซเชียลนะไปก่อนสวัสดีครับทักครับทักครับไอ้บ้า พิมพ์ให้มันยาวกว่านี้หน่อยไม่ได้ไงวะ <laughs>
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล